ใครกันแล้ว
เออก็พรุ่งนี้ดิ
ใช่ร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
ให้แล้ว
ฮะ
คือ
ร้องไห้ทำไมไม่ไม่มีใครแฮป
ไม่มีใครครับคือคือเราที่เราตั้งไว้คือพรุ่งนี้เรากะจะทุกคนจะทำเป็นไม่รู้เรื่อง คือตั้งตั้งใจว่า
ตกลงเราจะขึ้นไปเลยไหม
เกิดจริงๆจะจะทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
จะขึ้นไปเลยไหม
เจ๊แฮป
บอกว่าที่
เขากำลังจะพูดอยู่ว่าเจ๊เจ๊อีกทนไม่ได้หรอกร้องแน่
ไม่แต่นี้ยังไม่ผ่านวันเลย ผ่านไม่รู้
แล้วเราก็ไปแฮปเลยไหมล่ะ
ฮะต้องแฮปแล้ว
มันก็ต้องแฮปแล้วล่ะ เรามันก็ต้องแฮปแล้วอ่ะ
เออแฮปแล้วล่ะ
Happy birthday to you
โทษนะตลกนะ รู้สึกตลก คือมันยังไม่ผ่านวันเลย
รออีกหน่อยก็ไม่ได้ปะโถใจร้อนจังว่าวัยรุ่นสมัยนี้
ว่านะเวลาเนี่ย
ก็ไม่แล้วคือแบบ
เรายังไม่รู้เวลาแต่ว่า
เออ แล้วมัน
เป็นเรื่องของ attention หรือเปล่า
ทำเป็น I don't know ว่ะจะทำตัวแบบ
Attention หรือเปล่า
come on
คือเรื่องนั้น
ให้เข้าไปด้วยเหรอเข้าห้องน้ำหญิงอะ ตลกว่ะ
อืมอย่าเลย
แต่ห้องน้ำผู้หญิงอะ
อืมก็ก็นั่นแหละคือประเด็นหนึ่งกับสองคืออย่างที่พูด
แม็กอะ
แม็กคืออยู่ในห้องน้ำชายเรื่องนี้
ไปบอกเลยได้ป่ะ
แล้วพี่ชลิดอะ
เข้าใจเราพูดป่ะ
แม็ก
I don't know
ไม่คือเราเหมือนว่าเราไม่เรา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 ไม่นั่นไง เราหมายถึงว่าเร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 ารู้สึกตลก มันยังไม่ทันผ่านทันเลย คือมันมันไปแล้ว คือถ้ามันถ้ามันพรุ่งนี้ตอนถ้ามันคืนพรุ่งนี้อ่ะ อืม
เสียเพื่อ
อืม
อีกร้องไห้แล้วก็ไม่มีใครจำวันเกิดมันได้
ไม่แล้ววันเกิดพรุ่งนี้
ตอนนี้พี่พี่เจพี่เจตอนนี้กำลังเต้น Jingle Bell Jingle Bell อยู่แล้ว Jingle Bell มีความสุขขึ้น
อืมแต่พี่ว่าแบบก็อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคือ
น่าแต่จำท่าได้ปะ
คือผม
ไม่ใช่เวลา
มันไม่ใช่รายการที่พี่ออฟ
อ่ะต่อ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 
เราคิดว่าอะไรต้องต่อไป
พี่ทีเตรียมถ่ายครับ
อุตส่าห์เตรียมวิดีโอให้ถ่ายแล้ว
ที่เหลือกี่กิกเนี่ย
เหลือกิ๊กกว่า
It's tomorrow
ถ่ายทุกวัน
ไม่ใช่ต้องร้องไห้ว่ามีคนไม่ไม่ได้ ว่าไม่มีใครจำวันเกิดได้ คือมันเราก็รู้กี่โมงแล้วมันว่ามันเราก็รู้สึกว่ามันดึกแล้วผ่านเที่ยงคืนมาแล้วแต่
คิดว่าเลยที่คือถือเป็นวันเกิดแล้ว
แต่ไม่มีคนนั้น คือเราเราอย่างที่บอกเลยเราตั้งไว้ว่าพรุ่งนี้ทั้งวันเราจะไม่
ใช่เรากะเล่นพรุ่งนี้
เล่นพรุ่งนี้
งั้นก็งั้นก็ keep character ก็ได้
ตอนนี้เจตอนนี้ก็รับบทบาทเป็น
ก็บอกเจ๊ว่าเจ๊รัก
แต่ขนาดนี้ยังน้อย
คืนจนถึง
ขนาดนี้ยังเสียใจเลยแล้วพรุ่งนี้ทั้งวันนะ
เออก็ก็ไม่ก็ไม่แคร์
ก็แต่แต่เขาอยู่ในห้องน้ำอะเราไม่เข้าไปห้องน้ำผู้หญิงนะ
ตอนแรกก็บอกให้ลากจะลากหนูไปป้าพี่เขาก็อยู่นะเจ๊ไม่บอกว่างอนอะไรอย่างเงี้ย
คือแต่คืออีกอีกนี่พอบอยู่
ไม่คือมันไม่เกี่ยวเลยคือคือมันไม่เกี่ยวมันมันไม่ใช่ว่า
I'm sorry นะ I'm, I'm gonna practice
นอนนี่กลับบ้านอีก
ก็ตามก็ตาม plan เดิมแล้วกัน
น้อง
ตลกว่ะ
โอเคไหนๆเราเข้าไปรับเหตุการณ์
ว่าไงว่าตามกัน
กิฟ character
ปกติของเรา
มันตลกว่ะ
ก็ถ้าเขาเขาทวงก็ทักขึ้นมาก็อ๋อเออ happy birthday แล้วก็เฉย
แต่ว่าคือมันเลยแบบ
Happy birthday เราลืม
เขาพูดขึ้นมา
เปล่าเขาไม่พูดหรอกว่าตอนนี้ให้ให้ปกติก่อนก็ได้แล้วค่อยมาตุ้ม
เออพรุ่งนี้เราเอา
ก็ก็ตามแผนเดิม
มันเลยอย่างคือเราณณตอนเนี้ยใครจะมาทำเราเพิ่งเข้าห้องเมื่อวานเมื่อวานนะ
นี่นี่นี่ชอบลวนลาม
จริงๆบางคนก็ยังไม่รู้เลย
ใช่
ไม่ทำอะไร
ก็เอาแน่เอาแน่ช่างไปไปซ้อม
คือไม่ไม่ I love you นะแบบ
โอเคได้ จัดไป
ก็วางยาสลบมันเต็ม
เราหาไอ้นั่นเราไม่เจอว่ะอ๋ออยู่ในห้อง dance อยู่ในห้อง dance
เขาอยากกิน โอ้ยรู้
มันตลกไง
ต้องสวยไหม สวย
เยอะเกินโอ้ระเบิด
เป็นได้ไงวะงงยังไม่รู้ทันยังไม่ทันไม่จะไปหาของยังไม่ทันข้ามวันเลย เอ๊ะระวังไอ้นั่นไว้ไหนวะ
คนคิดมากมากๆเลยเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่แล้วเขา
มันคิดมากกับแค่คนคนเดียวแหละ
คือ
เขาไม่สนใจคนอื่นเลยเขาอยู่กับใครล่ะ
อืมเขาอยู่กับใครตอนนี้ที่เขายิ้มได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับเราเว้ย
เฮ้ยไอเนื้อเพลงอันนี้เราวางไว้ไหนเราหาถุงไอถุงเนื้อเพลงเราไปไหนวะแล้วยาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายใช้ห้องไหนกันซ้อม
จะซ้อมห้องไหนพี่